พี่น้อง งามแล้วค่ะ นี่งามแล้ว แม่บัวพามาเบิ่งป่าดอกคัตเตอร์ค่ะ พี่น้อง จะได้เอาหญ้าอีกแล้วพี่น้องนี่ แม่บัวจะได้เอาหญ้าอีกแล้ว สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน พามาอัปเดตป่าดอกคัตเตอร์ค่ะพี่น้อง ผู้ใดฮู้จัก ผู้ใดบ่ฮู้จักว่าดอกคัตเตอร์เป็นจั่งใดเนาะค่ะ แม่บัวสิพามาเบิ่งค่ะพี่น้อง จ้า หนานนี่ยังบ่ทันได้เอาหญ้าค่ะนี่พี่น้องนี่ หญ้ายังเต็มอยู่เลยนี่ เบิ่งโลดสภาพ สภาพของหญ้าพี่น้อง หม่องเอาแล้วกับหม่องบ่ทันได้เอา จ้า แม่บัวก็สิได้มาเอาอยู่ดอกค่ะนี่พี่น้อง เพราะว่าสิเอาไว้ถ้าเอาพันธุ์มัน แม่นบ่ได้ขายก็สิเอาไว้ถ้าเอาพันธุ์เนาะค่ะ หนานนี่ แต่ว่านี่มันจะได้ขายแล้วค่ะนี่พี่น้องนี่ จ้า จะได้ขายแล้ว พามาเบิ่งค่ะพี่น้อง พามาอัปเดตป่าดอกคัตเตอร์ ผู้ใดฮู้จักแน่ค่ะพี่น้อง คอมเมนต์เว้าให้ฟังแหน่เด้อค่ะ เพิ่นใช้เฮ็ดอีหยังดอกคัตเตอร์เนาะค่ะ ผู้ที่รู้ก็จะมีอยู่ล่ะเนาะ ผู้ที่บ่รู้ก็จะมีเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แม่บัวก็เอามาปลูกไว้ ซื้อเพิ่นมาค่ะพี่น้อง บัดนี้ฝนเร่งหลาย เฮ็ดหม่องปลูกบ่ทันค่ะพี่น้อง เฮ็ดหม่องปลูกบ่ทัน ก็เลยได้ปลูกหน่อยๆหนึ่ง เสียดายอยู่พี่น้อง ว่าสิปลูกไว้จักไร่ ว่าจะเฮ็ดไว้จักไร่หนึ่ง บัดนี้แม่บัวผัดบ่ได้เฮ็ดเนาะค่ะพี่น้อง บ่ได้ปลูกบัดนี้ ก็เลยได้ส่ำนี่แหละพี่น้อง ได้งานเดียวน้อยๆเนาะค่ะ เก้าหนาน เก้าหนาน 10 หนาน พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งดอกเพิ่น เบิ่งดูนี่ นี่ดอกเพิ่นเด้อนี่ นี่แหละพี่น้อง นี่ดอกเพิ่น ดอกคัตเตอร์ ดอกคัตเตอร์จะเป็นดอกแบบนี้แหละค่ะพี่น้อง ที่เขาเจ้าเอาไปแซมดอกไม้เนาะค่ะ เอาไปแซมดอกไม้ แซมดอกไม้ บูชา ไปจัด ไปแซมไอ้ช่อ ไปจัดดอกไม้ จัดช่อ จัดงานหยัง งานนั่นงานนี่ เขาเจ้าก็เอาดอกคัตเตอร์นี่ไปแซมเนาะค่ะ แซมกับดอกนู่นนี่นั่นเนาะค่ะเนาะ มันก็มีหลายอย่างเนาะค่ะ ดอกไม้เนาะ อันนี้ก็คือดอกคัตเตอร์ค่ะพี่น้อง จ้า ป่าดอกคัตเตอร์ เฮาก็จะเฮ็ดหนานแบบนี้ล่ะค่ะพี่น้อง คือให้มันระบายน้ำดีๆเนาะ มันจะบ่ได้หึมเนาะค่ะ มันจะได้ระบายน้ำดีๆ มันจะบ่ได้หึมพี่น้อง จ้า เฮาก็เฮ็ดหนานประมาณนี้ล่ะ จะได้เอาหญ้าอีกแล้วพี่น้องเอ้ย หญ้ารกขึ้นมาอีกแล้ว พุ้นน่ะ เบิ่งดู ขนาดว่าเอาคักๆเด้นี่หญ้า แม่บัวว่าสิหาแนวมา นั่น ขี้ไก่ก็ใส่พออันนั่นนี่ล่ะพี่น้อง เบิ่งดูพุ้นน่ะ เพิ่นตาย ต้นพันธุ์บ่ดีเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ยาบ่ได้ฉีด นี่ หม่องเพิ่นงามเพิ่นแน่นติ๊กเลยนี่พี่น้องเอ้ย เบิ่งดูพุ้นน่ะ นั่นนี่ งามคักบ่พี่น้อง ดอกคัตเตอร์เด้พี่น้องนี่ เดี๋ยวนี้โลละ 130 บาท บ่มีขายค่ะพี่น้อง บ่มีขายเลย โลละ 130 บาท บ่มีขายเลย แม่บัวแพนกล้องให้เบิ่ง ลมก็แฮงแฮงจ้า เนี่ย นี่ล่ะพี่น้อง เฮาก็ตัดแบบนี้ล่ะค่ะ นี่ไปขายนี่ ตัดดอกที่บานแล้วจั่งซี้ล่ะไปขาย เนี่ย ตัดดอกที่บานแล้วแบบนี้ล่ะไปขายพี่น้อง ตัดออกแล้วเพิ่นก็จะป่งยอดป่งหน่อป่งแหนงขึ้นมาอีกเด้พี่น้อง เนี่ย เสียดายแม่บัวเพียรบ่ทันขนาดนั้น เอาบ่ทัน บ่มีเวลามาเอาหญ้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ บ่มีเวลามาเอาหญ้าก็เลยบ่ได้เอาค่ะพี่น้อง แม่บัวพามาเบิ่งซุมเอาหญ้าแล้ว นี่เพิ่นกำลังงาม เพิ่นกำลังขึ้นนี่พี่น้อง ซุมเพิ่นถอดยอดขึ้นมา ก็จะประมาณนี้เนาะค่ะ ก็จะสูงกว่านี้ขึ้นไปอีกอยู่เด้อค่ะนี่พี่น้อง บ่แม่นสิอยู่ส่ำนี้เด้ จ้า ต้นเพิ่นนี่เป็นเมตรพุ้นเด้พี่น้อง เป็นเมตรกว่าๆ พุ้นเด้ แต่ละต้นความยาวของเพิ่นเนาะค่ะ ความยาวความสูงของเพิ่นสิเป็นเมตรกว่าๆ พุ้นเด้พี่น้อง บ่แม่นสิอยู่ส่ำนี้เด้ เออ ปุ๋ยไหลมาโฮมกันอยู่พี้เบิดตัวนี้ ลูกชายเอาปุ๋ยมาหว่านให้พี่น้อง มันไหลมาโฮมอยู่พี้เบิด ฝนตกแฮงหลายพี้นะ ปุ๋ยบ่อยู่นานดอกคัตเตอร์ บ่หลายพี่น้อง ปลูกไว้พอได้พันธุ์เพิ่น พอได้ขายเนาะค่ะ นี่แหละพี่น้อง นานนี้ออกดอกหลายกว่าหมู่ เพราะว่าเพิ่นปลูกก่อนหมู่ค่ะพี่น้อง แม่บัวลกพันธุ์มา ลกพันธุ์มาก่อนหมู่ ลกพันธุ์มาก่อนหมู่ก็เลยได้ปลูกก่อนหมู่ค่ะนี่ เนี่ย นี่ เพิ่นก็จะประมาณนี้แหละพี่น้องนี่ นี่ต้นที่เพิ่นถอดขึ้นมาแล้วนี่ เนี่ย ที่เพิ่นใหญ่แล้วเนาะค่ะ ที่เพิ่นใหญ่แล้วเพิ่นก็จะเป็นจั่งซี้ค่ะพี่น้องนี่ นี่เฮาก็เร่งให้เพิ่นสูงกว่านี้ค่ะพี่น้อง สูงได้เป็นเมตรพุ้นเด้พี่น้อง ว่ามันสิส่ำหลักสปริงเกอร์ ท่วมหลักสปริงเกอร์พุ้นเด้นี่ บ่แม่นสิอยู่ส่ำนี้เด้นี่ จ้า นี่เพิ่นออกดอกก่อนหมู่เนาะค่ะ ปลูกก่อนหมู่ เพราะว่าอันนี้ ไอ้นี่ไปนี่ นี่แม่บัวปลูกทีหลังเนาะค่ะ กำลังเริ่มจะถอดยอด กำลังเริ่มจะถอดยอดพี่น้อง จ้า จะได้เตรียมนานไว้ค่ะพี่น้อง เตรียมนานไว้ถ้าปลูก เพราะว่า นี่ล่ะพี่น้อง ดอกคัตเตอร์ โลละ 130 บ่มีขายค่ะ เดี๋ยวนี้คนเฮ็ดบ่ได้ค่ะพี่น้อง มันฝนตก ฝนเล็ง คนก็เลยเฮ็ดบ่ได้เนาะค่ะ แม่บัวก็กำลังเพียรกำลังทอมเอาอยู่ค่ะพี่น้อง จ้า กำลังเพียรกำลังทอม จักสิได้ส่ำใดบ่ได้ส่ำใดเนาะค่ะเนาะ ดอกไม้งาม คันมันเฮาเพียรได้ เฮาใส่ปุ๋ยฉีดยาได้นี่ งามพี่น้องเอ้ย งามคักคือหยังนี่ ขาวจันทร์พาน หน้าหนาวแฮงงามคักพี่น้องเอ้ย แม่บัวจะปลูก แล้วแม่บัวจะถ่ายลงให้พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้อง จ้า ถ่ายลงให้พี่น้องเบิ่ง อัปเดต ป่าดอกคัตเตอร์ สิได้มาเอาหญ้าอีกแล้วพี่น้อง งวดบางหนึ่งได้จ้างเพิ่นมาเอาซอยเด้นี่ แต่ว่างวดนี้นี่เจ้าของสิค่อยมาเอาเอง มันสิทันบ่ สิค่อยมาเอา เอาเจ้าของเอง สิบ่จ้างเพิ่นแหมพี่น้อง บ่มีเงินจ้างเพิ่นเนาะค่ะเนาะ จ้างเพิ่นกะวันละ 300 400 เฮาเอาเอง เฮากะประหยัดทุนลงไปอีกเนาะค่ะพี่น้อง เอาเองก็ประหยัดทุน จ้า นี่บักเขือ เป็นหน่วยแล้ว เป็นดอกแล้วพี่น้อง แต่ว่าหน่วยบ่ทันได้เห็น เป็นดอกแล้ว จักเพิ่นเป็นหน่วยแบบใด จักแม่นบักเขือหยังแหน่เนาะค่ะ มันหลายอย่างผสมกัน ซื้อในเพิ่นมากล้า ซื้อในเพิ่นต้นเพิ่นมาปลูกก็มี ว่าบักเขือยาวว่าซั่น กับบักเขือเปราะ หลายอย่าง บักเขือยาว บักเขือเปราะว่าซั่นว่า แม่บัวนั่นบ่ทันได้เห็นหน่วยมันอยู่พี่น้องเอ้ย เป็นดอกแต่โดนแล้ว แต่ว่าหน่วยบ่ทันได้เห็น จักแม่นบักเขือหยังบุ งามคักพี่น้องจ้า ท้ายคลิปนี้ก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่บัวแหน่เด้อจ้า สวัสดีค่ะ